ประเด็นเนาะค่ะเนาะ เหมือนเก่าเช่นเดิมนะคะเด้อ ไปค่ะ รับฟังกันไปนี่ละ โอ้ โอ้ย ละน้อง ละฝนเอ้ยฝนมันตก กะไหลลงบ่อนมันสูง คันบ่อนป่าไม้สีซุ่มสวง ฝนหนักรินอยู่เรื่อยเรื่อยอยู่เรื่อยเรื่อย ไหลลง สู่นาทีไหลลง สู่นาทีโอ้ยเด้น้อง โอ้ย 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 ละนา เออ นี่ละเด้อแม่ คันแม่นวัดกับบ้านเฮาต้องซอยนอกกันปรุง พอปันกับคุณลุง ต้องซอยปรุงเอ้ยนกคุณป่าเอ้ย ปานชาวนาเนาะปรุงเขาต้องหาปุ๋ยเนาะไปใส่ เขาสิใส่เนาะอยู่บ่เศร้า เพราะเป็นที่อาต้นกองงาม ว่าเป็นนาเนาะขาดน้ำปุ๋ยกะแม่นเนาะอินทรีย์ บ่แม่นเอาเคมีคันหว่านลงให้นาดานเนื้อ อันวัดว่ากับชาวบ้านก็คือกัน คำตอนคำจังแม่น แสนมีวัดกะสร้างแล้ว พวกชาวบ้านนั้นบ่ปล่อยวาง ก็เลยเราเป็นกุฏิฮ้าง มีปลวกขึ้นไปเจาะ มีตุ๊กแกหรืองูขึ้นอยู่แทน โอ้ย พระสงฆ์เจ้าเอ้ย วัดบ่มีโยมเฝ้าพระสงฆ์เลย ก็หนีจากนอกเขาผู้นอกขาดนาใหม่ สิไปสน บ่อนจังใดสิไปสน บ่อนจังใดใส่มัวมัวเอ้ย โอ้ย นี่ละนาผู้ฟังเอ้ย แค่นี้ละเนาะแม่ สั้นๆ พอได้เนื้อความจักหน่อยเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์